อยู่ที่กัมพูชา เป็นมื้อที่สอง ที่พวกเราเดินทางมา กัมพูชาล่ะ นอนอยู่ เขมรเลยพี่น้อง นอนอยู่กัมพูเชีย คืนแรกเนาะ ก็คือพวกเรานอนอยู่โฮมสเตย์เนาะ โอ้ อยู่นี่เพิ่นยังใช้โซล่าเด้พี่น้องเอ้ย ใช้โซล่า ใช้จักรปั่นไฟ ติดโซล่า ติดโซล่า เมื่อคืนนี้เพิ่นกะใช้จักรปั่นไฟให้พวกเรา ได้ ชาร์จแบต หน่อยหนึ่งเนาะ แล้วกะหลับเนาะ ตอนนี้ อันนี้คือเพิ่นยังเฮ็ดบ่ทันแล้ว เพิ่นว่าขอเวลาอีกปีหนึ่ง ที่จะเฮ็ดเฮือนหลังนี้ให้สำเร็จ เพื่อที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวอยู่จุดนี้เนาะพี่น้องเนาะ กะ สบายดีเนาะท่านผู้ชม พบกับบ่าวเตียงคำนากายตอนเช้าๆ ที่ประเทศกัมพูเชียเนาะ นี่ บรรยากาศพี่น้องเอ้ย ทุ่งนา จุดนี้เพิ่นน่าจะพัฒนาเป็น จุดท่องเที่ยว เพิ่นน่าจะพัฒนาเป็นจุดท่องเที่ยวเนาะ แต่ว่าเพิ่นแบ่งดินแบบ เป็นล็อกเป็นล็อกไว้เลยเนาะ พวกเราจะเห็นเป็นล็อกไผล็อกลาวไว้เลย มีหลักฮั้ว มีนั่นคักแน่เนาะ แต่ว่า เพิ่นมีโครงการคักแน่เลยเด้อพี่น้อง บ่าวเตียงเห็นป้ายอยู่ ด้านหน้าหั้น ถ้าอีกปีหนึ่ง เข้ามานี่น่าจะเห็นเป็นรูปธรรม มีรูปเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแน่นอนเนาะ เดี๋ยวเราลงไปหาทีมงานเราก่อนพี่น้อง นี่คือโฮมสเตย์ นี่คือพ่อบ่าวต้อมจัดการให้ เรียบร้อยจนเบิดเลยเนาะ ทีมงานเฮา พักอยู่จุดนี้ โอ้ สงบดีพี่น้องเอ้ย โอ้ เพิ่นยังตำ ผ้าได้ เป็นโฮมสเตย์ โอ้ นี่พี่น้อง อันนี้เป็นบ่อน มีหยังสีข้าวเพิ่นได้นี่ โฮงสีข้าว แม่นไผเคยเห็นแด่พี่น้อง โฮงสีข้าว โฮงสีข้าวด้วยมือเนาะ อยู่ลาวสิใช้อันแฮงงานแบบตำเอา แต่ว่า อยู่นี่ใช้แฮงงานสีเอา เพิ่นเอาขี้หินเนาะ เพิ่นเอาขี้หินเอาเลยเนาะ บ่าวต้อมเนาะ โอ้ ถือว่าเฮาเห็นตัวนี้เฮาก็สังเกตได้เลยว่า คือกัมพูเชียนี่ เพิ่นสร้างด้วย สร้างปราสาทสร้างหยังหั้นนะ ก็บ่แปลกเลย ที่เอาหินเอาหยังมาสร้าง ทัก
ไก่ไซก็มีแต่ SCG หมด ปูน
แม่นว่ะอยู่พี่ใช้ SCG
ไทยก็ SCG ตัวไทยมาเฮ็ดไทยมาเฮ็ดไว้
อ๋อ ไทยมา อยู่ลาวก็มีเด้อยู่ลาวก็ SCG เด้
บ่แม่นเอาจากลาวมาขายเขมร
อยู่คำม่วนเด้เมืองมหาไซโอ้อันนี้จักรปั่นไฟตัวนี้เฮาใส่คืนนี่เนาะ นี่พี่น้อง จักรปั่นไฟเนาะ อันนี้ เพิ่นก็ปลูกข้าวเลยได้นี่ ปลูกข้าวอันนี้น่าจะเป็นข้าวเจ้าแม่นบ่
แม่นเดี๋ยวนี้เขาเจ้า
เขาเจ้าสิกินข้าวเจ้าเนาะอยู่นี่กินข้าวเจ้าแต่ว่า บ่เตียงกินเมื่อคืนนี้หั่นจะเป็นข้าวที่เพิ่นบ่ได้สีเอาเนาะเพิ่นบด ด้วยโฮงตัวนี้แหละ โฮงตัวนี้แหละแต่บ่เตียงก็ยังงงอยู่ว่าบดจังใด เฮ็ดจังใดยังงงอยู่เลยนี่แต่ว่า อันนี้ จะ แบบ มันเป็นจังได เพิ่นใช้บดจังไดยังงงอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> ยังงงอยู่ว่าเพิ่นบดจังใด ไปขุดจิหล่อมาวะ
แม่น
<laughs> น้องจ้อยไปขุดจิหล่อมา <laughs> โฮงบดข้าว ก็ยังงงอยู่ว่าเพิ่นบดจังใด นี่ <laughs> เครื่องเล่น เคยเห็นบ่ เดี๋ยวเฮาล้างหน้าล้างตาก่อนพี่น้อง จะเฮ็ดจังใดไปจังใดมื้อนี้ เดี๋ยวค่อยว่ากันกับอยู่ที่ประเทศ กัมพูเชีย มื้อที่2เนาะพี่น้องเนาะหลังจากเราเดินทางมา
เพิ่นอันนี้
หรือว่าผ้าตัวบ่อนเพิ่นนุ่งหรอบ่เนาะ
แม่น
นี่
มาจะเข้าห้องน้ำ
มี
ห้องน้ำก็ห้องน้ำป้า
<laughs> ห้องน้ำธรรมชาติไปขุดจิหล่อบ่ อย่างลักษณะคือ กัมพูเชียเนี่ยเขาเจ้าก็สิผู้ชายเขาเจ้าก็นุ่งเนาะ
แม่น
นุ่งลักษณะเป็นผ้าไปเสียนะ แต่ก็งงอยู่ว่ามีแต่ผู้ชายมาต่ำ ปกติอยู่ฝั่งลาวนี่ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็น ต่ำผ้าแบบนี้จะมี ชนเผ่า มังกองเนาะชนเผ่ามังกองกับชนเผ่าผู้ไทยพี่น้อง น้องเคยต่ำบ่
อือ
ต่ำเป็นผ้าสิ้นบ่เคยเนาะ
เคยแล้วก็บ่เป็นเพราะ
คือชนเผ่ามังกองก็คือกันพี่น้อง ก็สิแตกต่างกันมังกองอยู่แต่ว่าแต่ละพื้นที่ก็สิใช้ชีวิตวิถีชีวิตต่างกันเนาะคือบ้านน้องจ้อยนี่ สิบ่มีการต่ำผ้าเลยบ่เห็นเลย บ่เห็นแต่น้อยเลยเนาะน้องจ้อยเนาะ
บ้านเพิ่นก็เฮ็ดแบบนี้
น่าจะเป็นผ้า อันนี้ก็ผ้าขาวต่ำเนาะ
ค่ะ
นี่ เป็นผ้าลักษณะนี้นะ เขาเจ้า
แต่ว่าอันนี้เขาจะเป็นจะผ้าถุง
น่า จะผ้าสโลงเนาะ เขาเจ้าก็ยังต่ำใสเลยพี่น้องเอ้ย โฮมสเตย์ก็ยังอยากรู้อยู่ว่าพื้นที่นี้เพิ่นสิพัฒนาให้หยัง แต่เพิ่นปลูกข้าวเจ้าเนาะ เพิ่นปลูกข้าวเจ้าไว้กิน
อะไรอีกแล้ว
สวัสดีนะ สบายดีตอนเช้าๆโอ้เจ้าของบ้านนี่พี่น้อง
เพื่อน
มันได้มื้อวันอังคาร
เว้าภาษากันเว้าภาษากันไม่รู้เรื่องพี่น้องกันฮักแพงเมื่อคืนนี่โอ้
เอามา
ตอนรับขับสู้ดีได้พี่น้องก็ เสียดายแต่ว่าภาษากันไม่รู้เรื่อง ถ้ารู้เรื่องนี่สุดยอด สุดยอดของ
แต่เพื่อนก็ยังลมนมเฮาเนาะ
ลมนำเฮาบ่ธรรมดาใช้โทรศัพท์ลมเลย
ลมแท้ลมว่า บ่ฮู้ภาษาแต่ลม
<laughs> ใช้โทรศัพท์ ลมกันเลย นี่คือหมู่บ่ตอมเนาะที่ว่าเพิ่นสั่งเครื่องเสียง มาจากประเทศไทยเนาะ แล้วก็ เพิ่นก็เลยมีความฮักแพงกันแต่เฮาก็เลยมานอนอยู่นี่เนาะแต่ว่าในการนอนอยู่นี่เป็นโฮมสเตย์ซึ่งพ่อบ่ตอมจัดการให้จนเบิดอันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณพ่อมากๆเลย ที่ต้อนรับขับสู่ทีมงานพวกเราเนาะเดี๋ยวที่เฮาก็เตรียม ที่จะออกไปศึกษา วิถีชีวิต การกิน การใช้จ่ายเงินคำเป็นจังไดมาใช้จ่ายเงินเรียวเทื่อแรกได้จ่ายจากเรียวละ
ก็จ่าย
20 เรียว
20,000เดียว
20,000 เรียว 20,000 เรียว 20,000 เรียวนี่ก็100กว่าบาท
อืม
100กว่าบาท เนาะ ก็ ค่าเงินประมาณนี้นี่เฮาคิดเห็นใช้เงิน500เงินพันนี่ อยู่ลาวเฮาน่าจะ20ปีแล้วเนาะ
2000 2002
ปี 2000 2000 หา
2,000
2002 ก็20กว่าปี
ประมาณนั้น
เพราะว่าปี 2000 ปี 2000 อายุประมาณป.5 ใช้เงินพันกีบได้ช่วงนั้นน่ะ
ย้อนหลังไปซะ
ใบพันแม่นบ่เนาะ พันกีบสองขนมห่อ500อะ
ขนมยังงาม
ขนมนางงาม นะแล้ว ตอนนี้นี่ไข่เพิ่นเนาะยังหน่วย500เรียวไข่เป็ดได้500เรียว แม่นบ่เฮาซื้อเมื่อกี้นี่
4 บาทเหรอ บ่แม่นติ
ห้า
แม่นแม่น
5 บาท
4-5 บาท
ประมาณ5 บาทหา7บาทประมาณ
5 บาท
ก็ 1,500ติเฮ้ย หมื่นกว่า
หน่วยเท่าใดก็ แม่นบ่หน่วย500
ใช่ ถึ
พี่ต้อมพี่ต้อม
งหน่วย 3,000 กีบ
ไข่ ไข่เป็ดมื้อวานนี่เท่าไหร่ไป
หน่วยจักเรียวก็
หน่วยละ500
500เรียว
500เดียว
500เรียว
4 บาท
500 เรียวก็4 บาท
ว่าเป็ดเพิ่นเลี้ยงเองเนาะ
500อยู่ถ้าเฮาหน่วยๆ <laughs> หน่วยเป็น 6-7 พันแล้วบ่
หลายทบ
7,000
เงินเนาะเงิน
อัน
ขึ้นเงินเฟ้อว่าบ่
เป็น 10 เท่า ถ้ามาไล่ครับ
คันไล่ กันหนึ่ง 3,000 เพราะว่าน้องขายจับเองหั้นนะ
ดำลองตีโอ้ตาย
อืม
และงานมี FC คนไทยว่าไม้ละ5 บาทแม่นบ่ไม้ละ5 บาทก็ตกลง3,000กีบบ่
เออ3 5 บาทบ่7 5 35 3,500
เพิ่นเลยว่าโอ้โคตรถูกเลยหั้นนะแบบคุ้มคนซื้อแต่ว่า
<laughs>
คุ้มคนซื้อแต่ว่าคนเฮ็ดล่มละลาย
ล้มละลายแม่น
เพิ่นก็ว่าจั่งซี้เนาะ
แต่ว่าบ่เฮามาสังเกตเบิ่งอัน <coughs> อยู่นี่ก็ ถามว่าถูกบ่ถูกเดะ ตามอันเฮามาสังเกตเบิ่งคือไข่เป็ดนี่หน่วยหนึ่งถูก4 บาทเนาะ4
อยู่บ้าน
บาทก็4 7 28ก็2,000 3,000 กีบอะหน่วย2-3,000 กีบถ้าเทียบเงินเฮา
บ้านมาอยู่บ้านเฮาหน่วยหนึ่ง5,000แม่นบ่
โอ้5,000นี่ไข่ไก่ได
ธรรมดาเท่าไรธรรมดาไข่
สามหน่วยซาวแล้วค่อยปิด
เป็ดแพงกว่านะ
เออไข่เป็ดนี่3หน่วย20ได้นาง
ราคา
แพงกว่าไข่ไก่นะ อันนี้พัดถือ
<laughs> 3 3 7 21เออ
อันนี้พัดถือ
บ่ตอมที่ไข่เป็ดถูกกว่าไข่ไก่นี่ย้อนหยัง
เขาเลี้ยง
ไข่เป็ดนี่เขาเลี้ยงเอง
ไข่ไก่แล้วนำเข้า
ไข่ไก่นี่มันสิเป็นการแบบสิว่าจั่งใดล่ะหัวอาหารเนาะ
เออมันได้เลี้ยงเป็นฟาร์ม แต่อันนี้เขาเจ้าเลี้ยงธรรมชาติแม่นบ่
เรื่องธรรมชาติแต่ส่วนมากไข่เป็ดเขาจะทำแบบ ไข่ข้าวเนาะที่ว่าไข่เป็นโต
อืม
ไข่ที่เฮาซื้อหั้นนะแม่นบ่เพราะว่ามัน
อืม
เนาะก็แปลกเนาะก็ มันก็หลายอย่างเนาะบ้านเรานี่ไข่เป็ดนี่สิแพงกว่าไข่ไก่ ย้อนว่ามันอาจจะเลี้ยงยากหั้นนะ
เลี้ยงยาก
อยู่นี่เป็ดไล่ทุ่งเด้
อืมเขาเลี้ยงหลาย
เลี้ยงหลาย
เลี้ยงหลาย
เออนี่เห็นบ่จุดดีที่เขาเจ้าเลี้ยงแล้วว่าเลี้ยงเป็นอาชีพเนาะเลี้ยงเป็นหลายๆนะ เอาพี่น้องก็ได้บทเรียนหลายอย่างเนาะในเช้านี้เดี๋ยวเราไปหากินข้าวกินน้ำก่อนเนาะก่อนที่จะ เข้าไปในเมืองได้ยินบ่าวต้อมว่ารถนี้แบบนี้บ่ผ่าน เนาะ คือยังเขียนหนังสือได้บัดนี้นี่บ่ผ่านนี่ รักนะ นี่ รักนะ ประเทศเขียนจั่งใดเทศ หึประเทศเขียนจั่งใด เนาะก็บ่เตียงเขียนบ่เป็นแล้วเด้อเขียนเป็นแค่นั้นจ้าเนาะเดี๋ยวเราจะไปทำธุระไปกินข้าวเดี๋ยวไปศึกษาวิถีชีวิตการใช้จ่ายอยู่ในประเทศกัมพูชาเนาะเพื่อที่จะไปสมเทียบกับวิถีชีวิตของเราเองเนาะกับเพิ่นเป็นจังไดเพื่อจะได้มีการปรับปรุงในอนาคตเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวติดตามเบิ่งนำกันไปเตรียมออกเดินทางพี่น้องหลังจากที่พวกเรากินยังบ่ทันได้กินข้าวเนาะตื่นมาเตรียมโตเรียบร้อยแล้วพวกเราก็ไปด้วยนี่มีไกด์ Hello good morning คาเม
ทำไม
good morning
ជំរាបសួរ
ฮะ
ជំរាបសួរ
จุม
ជំរាប
จุมเรียบ
សួរ
จุมเรียบโซโอเค โอเคพี่น้องอันนี้ก็เจ้าบ้านต้อนรับดีเลยพี่น้องเอ้ยอันนี้คือโฮมสเตย์
โฮมสเตย์
โฮมสเตย์โฮมสเตย์ปีหน้าสมบูรณ์แล้วพี่น้อง ปีหน้าก็จะสมบูรณ์ไปโอเค ไปไปไปสี่คน
ต้องทำใจเด้อสี่คน
สี่คน
ต้องมีไก่ไปมือ
อ้าวเป็นยัง
អស់គ្នាអត់
อ๋อคุย
อย่าไปอีกหน่อยนึงอ่ะนี่
เออ
ติดมุย
นี่
คือคนยังไงเนาะ
พี่มาพี่มาพี่มาเบิ่งดูนี่ได้อยู่ได้อยู่โอเคโอเคโอเคว้าวมีแต่คนน้อยๆเอาค่อยขึ้นตรงนี้อ่ะได้บ่เสียงก้นเข้ากัน
เข้ากันยังไหมเออ
นี่ว้าวสุดยอด
คักพี่น้อง
เบิ่ง
ជំរាបសួរ
เรียเซล
แปลว่าในไรวะ
สวัสดี
สวัสดี
อ่ะบ่เป็นโซสไดวะ
สุสดาสวัสดีสุสดาก็จะเป็นแบบว่า มองคนหลายๆขึ้นไปที่ปากกากสิใส่ซับอีกแบบนึง
ภาพเนาะ
แบบอยู่ทางการแม่นบ่
ถ้าบ่แม่นแบบว่าคนเราคนใหญ่ๆคือว่า
อ้าว
มีเห็นว่ารถมอเตอร์ไซค์นี่เท่
โอ้
มีคอยบอกว่าคนไหนเทละ30 คน
แม่นวะ
รถรับส่งคนคนไปเกี่ยวเขาคนหยัง
โอ้
30 คนมันก็กว่าโดยสารบ้านเฮาพุ่นเลย
กลัวแหละเออ
เข้าไปเรื่อย
เออสถานีแรกคือต้องห้องท้องก่อน <laughs> มื้อนี้จะพาบ่าวเตียงไปกินอย่างนี้อยู่กับแม่มื้อนี้
ๆนี่ขนมจีน
ขนมจีน
นมปะเจาะ
ฮะ
ภาษาเขมรว่านมปะเจาะ
เนาะ
นมปะเจาะ
นมปะเจาะนม
นี่ถามเพิ่นนี่
นมปะเจาะ
នំបញ្ចុក
นมปะเจาะนี่ต้นฉบับนี่นมปะเจาะ
នំបញ្ចុក
นมไปเจาะนมไปเจาะ
ข้าวปุ้นข้าวปุ้นพี่น้องแม่นบ่เอาจังใดก็ต้อง ຂອບໃຈເພິ່ນຫຼາຍໆ พี่น้องเอ้ยที่อาศัยนี่แหละล่ามนะบ่แม่นพ่อล่ามใดล่ามแปล
แปลภาษา
ที่จริงเพิ่นเว้าว่าเพิ่นก็อยากเรียนภาษาไทยเนาะอยากเรียนภาษาไทยภาษาลาวแต่ว่าบ่มีผู้สอนเพิ่น เพิ่นก็อยากเว้าโอ้คันเฮามานำกันดุๆนี่น่าจะได้นะ
พอสมควร
น่าจะได้อยู่
ครบหลายอยู่นี่แต่เขาบ่ค่อยหา
บ่ได้หลายก็ได้น้อยๆ
ได้พอได้ร่วมกันฮู้เรื่องนี่ก็โอเคแล้วนะสื่อสารกันเล็กๆน้อยๆพาเพิ่นไปเด้อบ่ต้อง
เพิ่นก็อยากได้แบบผู้สาวลาวหรือ
โอ้เพิ่นอยากลมผู้สาวลาวเดี๋ยวพาไปบ่ยากหรอกเอาผู้สาวขะแม่ให้แน่
ภาษาเขมร
ผู้สาว
รัวรัวรัวกระมงขแมออยบ้านออด
บ้านบ้านบ้าน
ไปลาวจักเอาผู้สาวลาวให้
ลาตัวเรียวหนึ่งรวงกระมงเรียวออยตัวลาวหนึ่งรวงกระมงลาวออย
บ้าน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 รอยบ้าน
เพิ่นไปสิสบายเลยเนาะเงินเพิ่นเนาะ
อย่างบ้านมุ้ยอย่างบ้านปี
อยากได้หนึ่งหรืออยากได้สอง
โอ้อันนึงอันนึง
มุ้ย
อย่างบ้านตามุ้ย
อยากได้แต่หนึ่งเนาะ
มุยมุย
ตะมุยอันนี้มุย
มุ้ยปี
ปีมุยปี
ใบ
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 ไป
ปูน
ปวน
นายลาตุตราในลาตุ
ตานังมุกป่า
คือกันอยู่บ่ใกล้เคียงเนาะ
มุยบ้านไปปูน
เจดีย์เห็นในอันนั้น
ไปบ้านเติม
คืออยู่ในนั้นเป็นลักษณะเดียวกัน
อาทางยูสุรินเนาะภาษาสวยบ้านคอยเนาะ
เอาลงไปนี่
โจลิงบ้านเนอะ
โจ
เอามาแม่อยู่
โจโตเลยไหมเนาะ
เอ๊ะ จังตะลิงเนาะจังตะลิงอ่ะไปยังดาวลิงกับบ้าน
เอาบ่
รถเนาะ
ลงก่อนบ่ตอนนี้สถานีนี้เฮาเฮ็ดหยัง เจิมไปเจิมแล้วเจิมห้างเจิมมีโอ้บาดาลบ่
ดึงอ่ะดึงเขาจะใส่วิธีดึงเอา
แบบนี้ว่ะ
เอ้ย
เอ้ามันคือง่าย
บอมันจะมีเสือกตอลงไปตอแล้วก็สิดึงไอ้ตัวนั้นขึ้นมา
ดึงเอาน้ำมาขึ้นมานิ้วลงไป
กันยังว่าเขาอยู่นี่เขาใส่แต่ว่าคืออยู่ลาวอยู่ลาวซึ่งสิมักโย
สูบสูบนี้ยากเนาะ
บางทีคนอะไร
ใส่แห้งได้โยกเดี๋ยวนี้ฮะ
เฮ็ดจังซี่ก็ได้ออกมาเลยนี่
มันดูดว่ะพี่เร็วเลย
อ๋อมันมีอันบัวขึ้นมาคือเฮาสูบมาแหละ แต่ว่าอันนี้ดึงเอา
เห็นอันนี้บ่เขาปลูกไว้ตรงนี้ว่านี่นี่เห็นเนาะ
เชือกนี้จะไหลลงพุทธ
พุ่นเราสิไปดึงไอ้ตัวนั้นขึ้น
แต่มันจะมีลิ้นอยู่
ดึงขึ้น จะสิง่ายกว่าแบบโยกแต่ว่าแต่มันแต่ละมองบ่มักบ่คือกันเนาะ
เออแม่นบ่มันคันสิว่าบางเทื่อมันอาจจะแบบเขาเอิ้นจังไดเขามีคนเอาเข้าไปให้เห็นแบบนั้นก่อนนะก็เลยเห็นผู้หนึงไซส์และไซส์ตามๆกัน
บ่ผมมีลายมี
แล้วมาวันนี้ฮะดึงอันนี้คือหาว่าสบายก็
ลาย
ไม่ได้ใช้เพลงกับเรา
<laughs> เมื่อนั้นก็เต็ม
เออเนาะสิได้ไป
ต้นทุนนี่แพงบ่พี่เฮ็ดอันนี้
อ๋อสิแพงหยังก็คือเจ้าโยกน้ำบาดาลก็โยกมันก็โยกคือกันแค่เพียงแต่ว่าเจ้าเพียงแค่
เอาเสือก
ตัวนี้เอาเสือก เสือกผูกเอา
ถ้าบ่ฮู้ว่ากลไกมันเป็นอะไร
กลไกกะมาหอดตรงนี้แม่นบ่ก็อย่าลืมไอ้โตงอไหมไอ้โตมันมือไอ้โตร่องโตร่องไหมเห็นไอ้กลมๆคือลูกปืนแต่ว่าเป็นร่องลูกนี่ร่องจังซี่นี่
ลูกยางวะ
เออร่องยางคือเจ้าหยังก็ได้นี่
คือบางอันเขาก็จับไปเฮ็ดเป็นคันออกมาโยกอย่างนี้เอาก็ได้
นี่
โยกอย่างนี้เอาก็ง่าย
มันก็ดึงคือกันเนาะอารมณ์เนาะ
เพราะว่านี่เจ้าเอาร่องใส่มึงอีกอย่างนั้นอย่าลืมว่าตรงหนองโค้งมองโค้งอะนะมันเสือมันสีขาดมาเห็นมันสี
อ่ะแล้วน้ำมันขึ้นมาแนวใด
เอามันมี
เก้าอะไรก็ไม่
มันมีอันมันมีเขาเอิ้นว่าบ้านเฮาเอิ้นว่าบัว ที่เอาน้ำยูน้ำขึ้นมา เวลามันลงเนาะน้ำมันจะไหลท่วม เวลาเขาดึงขึ้นมามันก็ยูน้ำล้นมาใส่พี่
เออมันมีแต่ขึ้นเนาะมันบ่มีอันลง
น้อยร่องน้อยๆพ่อเสือมันเข่าได้เนาะ
เออพอเข้าใจน้อยหนึง <laughs> แต่บ่ฮู้ปานใด
ก็ได้เห็นหลายอย่างเนาะอันนี้จะเป็นวัดพี่น้อง
โอ้ลูกตาเดินไทย
ตาเต้าไอ้
วันนี้เราได้มาเห็นตอนช่วงกลางเว้นเนาะก็สิพาเบิ่งวัดอยู่กัมพูเชียเนาะแต่ว่าอยู่ลาวนี่บ่มีแบบนี้แน่นอนล่ะพี่น้องคันหรือว่ามีบ่เตียงก็บ่ฮู้เนาะเพราะว่าตามที่เห็นอยู่คำม่วนนี่บ่รูปลักษณะของเจดีย์แบบนี้นี่บ่ค่อยเห็น นี่คือวัดขแมรวัดกัมพูเชีย แต่ว่าในวัดนี่ก็สิมีสิม มีอันนั้น มีสิมคือกัน อยากรู้ว่าพระเพิ่นเป็นจั่งใด น่าจะเจดีย์กระดูกเนาะ ใหญ่ปานนี้นี่ ຮູບລັກສະນະຄ້າຍໆກັບປາສາດ ແບບຄືຢູ່ກຳປູເຈຍນີ້ ວ່າເລື່ອງປາສາດ ວ່າເລື່ອງອັນນີ້ນີ້ ເປັນເອກະລັກຂອງຕົວເອງສົມຄວນຢູ່ພີ່ນ້ອງ ເປັນເອກະລັກຂອງຕົວເອງອີ່ຫຼີເນາະ. ແຕ່ພະພຸດທະຮູບນີ້ເຮົາກໍຍັງບໍ່ທັນເຫັນວ່າຄ້າຍໆກັບຢູ່ລາວບໍ່ ອັນນີ້ໜ້າຈະເປັນອາຮາມ ອັນນີ້ຈະເປັນສິມ ຄືກັນ ຄືກັນ. ພະຈະເປັນລືສີ ເປັນອັນນັ້ນເນາະ ໜ້າຈະເປັນລືສີ. ວັດນີ້ກະໃຫຍ່ສົມຄວນຢູ່ເດ້ພີ່ນ້ອງ. ເບິ່ງເຮືອນຄືວ່າບໍ່ຫຼາຍ ແຕ່ວ່າວັດໃຫຍ່ໆ. ນີ້ອົງລືສີ ຈະເປັນອົງລືສີ ເປັນອັນນັ້ນໄປເນາະ. ຄືຢູ່ລາວຈະເປັນພະພຸດທະຮູບ. ນີ້ມີພີ່ນ້ອງນີ້ ຄືກັນ ຄືກັນ. ແຕ່ການຕົບແຕ່ງຊິເປັນເອກະລັກຂອງກຳປູເຈຍເນາະ. ກຳປູເຈຍກໍຊິໂດດເດັ່ນເລື່ອງເອກະລັກແບບສະໄຕແບບຊີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ສະໄຕເຈດີ. ຖ້າເຈດີ ຫຼືພະທາດ ຖ້າເປັນຢູ່ລາວ ຖ້າເປັນແບບລາວໆແທ້ນີ້ ເອກະລັກຂອງລາວນີ້ຈະເປັນລັກສະນະແບບສີ່ຫຼ່ຽມ ມີຮູບກີບບົວ ອາດຈະມີກີບບົວ ຕ້ອງມີກີບບົວ ແລ້ວກະເປັນຮູບສີ່ຫຼ່ຽມເນາະ. ນີ້ຄືຕົວໜັງສື ຕົວໜັງສືຂອງກຳປູເຈຍ ກະຕາມທີ່ບ່າວເຕີຄຳເຄີຍຜ່ານໆ ໜ້າຈະສະໄໝຕອນຍັງນ້ອຍໆເນາະ ອ່ານຜ່ານແຕ່ ປ.4 ປ.5 ກະຈະມີໂຕຂອມເນາະ ໂຕຂອມເຊິ່ງເປັນເຄົ້າ ກໍເປັນເຄົ້າຂອງພາສາລາວເນາະ ມີຂອມ ມີບາລີ ສັນສະກິດ ແບບຊີ້ນະ ທີ່ເປັນເຄົ້າຂອງພາສາລາວເນາະ.
ກໍເຄີຍອ່ານທີ່ເປັນໂຕລັກສະນະແບບຊີ້ແຫຼະ ບ່າວຕຽງກໍເຄີຍຮຽນເຄີຍຂຽນ ແຕ່ວ່າກໍປະດົນລະ ກໍອ່ານບໍ່ຢາກໄດ້ລະ ແຕ່ເລື່ອງພາສາປາກເວົ້ານີ້ຄືຄົນລະພາສາເລີຍເນາະ ສິ່ງທີ່ຄືກັນ ລົມກັນຮູ້ເລື່ອງໂດຍບໍ່ແປ ກໍຄືພາສາໄທເນາະ ພາສາໄທພາສາລາວນີ້ຖືວ່າລົມກັນແບບທຳມະດາເລີຍເນາະ ຊິເວົ້າໄທແບບກາງກັບອີສານຫຼືລາວຈັ່ງຊີ້ກໍຄ່ອນຂ້າງເຂົ້າໃຈກັນ 70-80% ຫຼື 90% ພຸ້ນລະເນາະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າມານີ້ນີ້ສື່ສານກັນຍາກແຮງ ຍາກເລີຍແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າຢາກລັກສະນະຄ້າຍໆກັບຄືເຮົາໄປຊົນເຜົ່າໜຶ່ງຂອງປະເທດລາວ ເຊັ່ນ ຊົນເຜົ່າມັງກອງໄປແຖວສາລະວັນ ແຖວອັນນີ້ເນາະ ທີ່ວ່າເພິ່ນເວົ້າລາວບໍ່ໄດ້ ເວົ້າແຕ່ພາສາຂອງເພິ່ນຫັ້ນນະ ກະປະມານນັ້ນເນາະ ຕ້ອງໄດ້ໃຊ້ໃຫ້ບ່າວຕ້ອມເປັນຜູ້ແປ ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະດຽວເຮົາໄປສຶກສາການກິນຂອງເພິ່ນ ບັດນີ້ອາຫານການກິນຂອງເພິ່ນເປັນຈັ່ງໃດຢູ່ກຳປູເຈຍເນາະ ມື້ທີສອງຂອງກຳປູເຈຍ. ຊື້ຫຍັງລະສຸກສັນ?
คาราบาวแดงพี่คาราบาว
ຄາລາບາວດຳ
คาราบาวเอาจากกล่องบ่
ປອງເທົ່າໃດ?
ບໍ່ຮູ້ เลยเอาเงิน20,000
ຈັກ ລຽວ
20,000ให้เพิ่นเพิ่นหักทอนกำลังกุมทอนใส่หลายเติบอยู่
ຫຼາຍເຕີບຢູ່
จากกล่องบ่เครื่องดื่ม
ບໍ່ ກິນເຂົ້າກ່ອນຊະ
เท่ากันนะ
ອໍ ເພິ່ນໃຫ້ສະແກນໄດ້ທະນາຄານເພິ່ນ
เออ
นี่อย่างว่าลูกสาร
เป็นไงพี่น้องลองเบิ่งคาราบาวคาราบาว
คา
อันนั้น
ราบาวแดง
ขมิ้น
ได้โดนบล็อกได้
อืม
<laughs> ເພາະວ່າມັນເປັນສິນຄ້າເດ້
อืม
ເປັນການໂຄສະນາ ເອົາ ດຽວລອງເບິ່ງວ່າເພິ່ນຊິທອນເທົ່າໃດ ບໍ່ຮູ້ວ່າປອງເທົ່າໃດ ແຕ່ວ່າເອົາໃຫ້20,000
20,000
กล่องละ20 บาท
โอ้ได้หลายเด้อ
โอ้ใบเดียว
อ๋อ ได้หลาย เอานับ นับเลย
นี่
หลายอยู่
ມີໃບຫຍັງແດ່ເບິ່ງ ດູ
โอ้
ອັນນີ້ໃບ500
เออ
ໃບ500
ពីเปื้อนประรำ
ປີເปื้ອນປຣຳ
เออ
2,500
ปีเพื่อนครับ
25 บาท
เออ
ពីเปื้อนประรำ ខ្មែរ
เป็น 25 เรียว
2,500 ຣຽວ
20,000
ເຫຼືອເທົ່າໃດ
ครับผม
เท่าไหร่พี่ โอ้โห500 1,000 2,000 3,000 3,500 1,000 2,000 3,000
อันนี้ 10,000 อันนี้
4 4 4 3,500 7,500
อันนี้10 17,000
17,500
2,500
2,500
2,500 เรียว
2,500 เรียวเป็นของหนึ่ง
ขึ้นฮอดสมัย20 ปีหลังของลาวบ่ที่ใช้อัน500ใช้พันนี่ ปี 2000 เนาะประมาณปี 2000 นะ <laughs> เอา
เลย
เรียน้ำเจริญ
มีลักษณะการสร้างเฮือนก็สิเป็นเอกลักษณ์ของกัมพูเชียก็สิประมาณ อันนี้คือหาก็เห็นหลังแรกเนาะพี่น้องที่เป็นเฮือนไม้เนาะแต่ว่าสิ่งที่คือกันก็คือยกพื้นแต่เอกลักษณ์ในการสร้างเฮือนของเพิ่นจะมีลวดลาย เป็นเอกลักษณ์ของเพิ่นเองเนาะนี่บานประตูก็จะใส่แบบลักษณะแบบนั้นเนาะพี่น้องถ้าเป็นแบบลาวๆก็สิขั้นอยู่ตีนก็สิขั้นมีข้างฝาแบบลวงขวางแล้วก็มีลวงตั้งบ้านพวกเยาจะเป็นแผ่นเดียวจะบ่สลับซับซ้อนแบบสีเนาะรูปทรงของเฮือนก็จะเป็น <coughs> เป็นหลังคามุงลงมาเลยแล้วก็มีซานมีอีสังเนาะมีเฮือนครัวประมาณนี้เนาะพี่น้องอันนี้รูปทรงลาวแต่ว่าเขากัมพูเชียเนี่ยเพิ่นก็จะปลูกเฮือนสไตล์นี้แต่ยังอยากเห็นชนบทของเพิ่นอยู่ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะพาไปชนบทของเพิ่น